โอเคดึงให้แน่น โอเคอีกขึ้นอีกโอเค ค่อยๆไปชูอีกเออีกเอเอดึงเออีก โอเค ค่อยๆแต่งไป โอเคค่อยๆเดิน ชูมือถอยหลังถอยหลังชูมือถอยหลังถอยหลังโอเค นั่นแหละพี่อย่ากระแทกแรงพี่ ค่อยแต่ง โอเคสวย โอเคนั่นแหละพี่ถูก โอเค ทำดีๆเอาลมลงเลยเอาลงเลยพี่ลงเลย เดินหน้ามาเดินหน้ามา ได้แล้วพี่สวยสวยอยู่